ว้าว นี่คือร้านดังจาก ยู เค ส่งตรงสู่เพลินจิต ที่มีชื่อสุดเท่ว่า brew dog เดินทางสะดวกติด บี ที เอส เพลินจิต บรรยากาศภายในทำให้นึกถึง Peaky Blinders ผสมผสานผับลอนดอนดิบๆเท่ๆ ที่มีทั้งแจ๊สและดนตรีสดครบ ขอแนะนำเมนูที่หลายคนมาต้องสั่งอย่าง Flat Iron Steak ราคาแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นถูกมาก และยังมีonion ring สุดกรอบ street corn Riot รสชาติเผ็ดนัวถึงใจ Patriot Burger ที่เนื้อแน่นและขนมปังโคตรนุ่ม ทั้งหมดนี้เราเลือกทานคู่กับไวน์ไวน์เข้ากันสุดๆ ที่นี่เป็นบาร์ mood ดีมาก อาหารอร่อยดนตรีเพราะเด่นเรื่องคราฟต์เบียร์ มีที่นั่งให้เลือกหลายโซน ใครที่ชอบความเป็นส่วนตัวหน่อยก็แนะนำชั้น สอง เลย มี dart machine และบอร์ดเกม ให้เพื่อนมาจอยกันอย่างสนุกสนาน ที่นี่ยังต้อนรับ pet friendly สามารถพาลูกๆมาสนุกด้วยกันได้อีกด้วยนะ ใครที่ติดลูกแต่อยากเที่ยวแนะนำที่นี่ บรรยากาศยิ่งดึกยิ่งสนุกดูเด็กๆสิ happy enjoy มากๆ มามีเลยพาเด็กๆไปออกสเต็ปกันหน้าเวทีเลย ใครที่สายชิลสาย drink ที่นี่ถือว่า boost energy ได้ดีสุดๆ มาเที่ยวครั้งแรกก็ประทับใจมาก ต้องกลับมาซ้ำอีกแน่นอน ไว้จะพาน้องหมีตังมาเที่ยวใหม่นะ บ๊ายบาย